ผมจะอัพคลิป สอนอะไรอะสอน ไม่ใช่สอนดิ ผมจะแจก ไอ้นู่น แจก แอป stream นะครับผม โอเคด้วยละกันนะครับผมขอ skin นะ ขอเปลี่ยน skin นะครับ โอเค แป๊บหนึ่งนะครับ ก็ โอเคครับ ใช้ skin ครับ โอเคครับมีคนเข้ามาดู โอเค เฮ้ยเปลี่ยนฟังทำไมเนี่ย โอเคครับวันนี้จะมาผมจะมา เปิดเซิร์ฟนะครับ โอเค เปิดเซิร์ฟจะมีอะไรเข้าหรือเปล่า โอเคนะครับผมเปิดเซิร์ฟ โอเคครับตอนนี้ ก็ผม เนี่ยครับ ผมจะเปิดเซิร์ฟครับผม โอเคนะครับผมจะเปิดผู้เล่น6คนเล่นกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ โอเค เปิดเซิร์ฟปึ๊บ ปึ๊บโอเคนะครับ เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ OAT Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ เมื่อกี้ stream ผิดพลาดนะครับปรากฏอะไรไม่รู้นะครับก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาเปิดเซิร์ฟนะครับโอเค ใครอยากเข้ามามั่งครับเปิดเซิร์ฟนะครับ ยังไม่มีใครเข้ามาดูเลยนะครับ โอเค รอคนเข้ามา คนเข้าอาจ เดี๋ยวเราดูคลิปเราก็ได้ จะดูหน่อยวันนี้ผมจะเปิดเซิร์ฟนะครับ รอนะครับผมจะเปลี่ยนชื่อซะว่า เอา ว่ามาเล่น กัน โอเคมาเล่นกันนั่นเองนะครับ สร้างเซิร์ฟ คลิก รหัสนะครับ ไม่ต้องใส่ดีกว่ารหัสเราเข้าแบบง่ายๆกันเลยนะครับ สร้างเซิร์ฟเวอร์ครับผม จะเอาตัวรอดแล้ว ทางการต่อครับโอเคสร้างแบบแล้วครับ โอเค ขอบคุณผู้ชมทั้ง0คนเนี่ยนะครับ ถือไม่ใช่ เดี๋ยวว่าพอเราสอนมันนาน จังเลยนะครับ กระจังเลย พอแล้วครับ ดีมิ่งยังไม่มีก็ใหม่ดีนะ อ่าน มันด้วยนะ โอเค หยุดอ่านมันไม่ได้ นะครับ โอเค เปิดเซิร์ฟต่อ โอเคด้วยละกันนะครับ ไม่คว้างครับ เรทไม่มีเลย ก็ ไม่รู้ทำยังไงก็ผมก็ต้องทำใจ สัตว์ โอ้จะเปิดเซิร์ฟ โอเคครับ โอเคเปิดเซิร์ฟแล้ว โอเค โอเคครับวันนี้เรา เข้าไปที่ นะครับ วางตั้งค่าเกมนะครับ เปิด ผู้เล่นนะครับ ตั้งค่าเกมโอเค ห้ามการต่อสู้ปิดครับจะต้องสู้มันเตอร์ครับ แต่มันเตอร์ไม่มีนั่นเองครับ สัตว์เนี่ยโอเค ใครจะเข้าเซิร์ฟผมหรือเปล่าครับ แต่ ไม่ให้คนเข้ามาเลยช่างครับ เขาขี้เกียจดูคลิปผม ก็ช่างเขาครับ ช่างดูก็ไม่รู้เหมือนกันเด้อ เข้าไป อย่าไปอย่าไป อย่าไป เอาชีวิตรอด part 2ขนาดคนติดตามยังเข้ามาดูเก็บสัตว์ ไอสัตว์ไอสัตว์ ไอสัตว์ สตรีมมิ่งกูไม่มีใครเข้ามาดูเลย อาจจะ ค้าง ก็สตรีมมิ่งเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ก็ subscribe เจ็บเลยนะครับ